แป๊บนึงครับพี่อ่ะมา
ได้ไหมกระโดดโอเค
มา
ฮัลโหลอินดี้ครับเรียนจบมามีแผนทำอะไรต่อไหม
ก็ตั้งแต่เรียนจบมาเราก็ยังทำงานเหมือนเดิมครับเราก็ยังเล่นละครเล่นซีรีส์เล่นหนังเหมือนเดิมเพราะว่าตัวดี้เองดี้รู้สึกว่าเราเป็นไม่ได้เป็นคนอินกับการเรียนอยู่แล้วซึ่งที่เรียนจบมาก็พูดตรงๆได้ว่าทำเพื่อแม่ใช่ครับแม่เคยขอไว้ว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่อยากให้เรียนจบมันเป็นเหมือนการแบบมันเป็นเหมือนขั้นบันไดขั้นหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันจะต้องแบบก้าวไปไม่ใช่ว่าข้ามไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้เราก็ทำเพื่อแม่ซึ่งมันก็ลากมาถึง8ปีอยู่เหมือนกัน <laughs> ใช่
เต็ม
ใช่ครับ
แม็กเลย
เต็ม max ครับคือมีโควต้าเรียนกี่ปีก็ใช้เต็ม max เลยครับ
แต่ว่าที่บอกว่าทำเบอร์คุณแม่นี่ คุณแม่เขาว่าไงบ้างหลังจากเรียนจบมาแล้ว
คือจริงๆแล้วอ่ะตอนแรกเลยอ่ะคือใจผมเลยนะอันนี้คือส่วนตัวผมนะคือผมไม่ได้คือเราทำงานตั้งแต่เรา19อ่ะ20อ่ะมันก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวกับการที่เราเรียนมหาลัยซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้มหาลัยไม่ว่าจะเรียนที่ไหนมันยาก ส่วนมากจะเป็นงานกลุ่มงานเดี่ยวจะน้อยมากถ้าเราเรียนคณะนิเทศจริงๆเนี่ยงานส่วนมากจะเป็นงานกลุ่มคือเราไม่สามารถจะเอาตัวรอดด้วยตัวเองได้ไม่ว่าจะเราจะแบบเอาไปทำงานเองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นงานกลุ่มพอเราไม่เข้าปุ๊บมันจะเป็นปัญหาซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เราเรียนจบยากและทำให้เรา drop เรียนไปซึ่งมันใช้เวลาประมาณ 4-5 ปีกว่าผมจะกลับไปเรียนใหม่เพื่อให้เรียนให้จบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็บอกแม่แล้วแหละว่าปริญญาตรีก็น่าจะพอแล้วสำหรับผมอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเขา happy เราเห็นเขาโอเคโล่งใจไม่มีแบบอะไรที่ต้อง worry แล้วเราก็ happy ครับ
ช่วงระหว่างที่เรียนมาแบบว่ามีแบบว่าไม่ไปแล้วได้ไหมแม่อะไรอย่างงี้
อะไรนะฮะ
มีแบบว่าไม่ไปแล้วได้ไม่ไปเรียนแล้วได้ไหมแม่อะไรเงี้ย
โอ้มีพี่มีทุกวันมีทุกวันมีทุกวันทุกครั้งคือตัวเราเองเราค่อนข้างที่จะแบบเหมือนแยกไม่เก่งเท่าคนอื่นอะอะไรที่มันเป็นงานเราก็อยากจะให้เป็นงานเลยอยากจะให้แบบโอเค part งานคือ part งานคือเรารู้สึกว่าถ้าเราเต็มที่กับ part ของงานแล้วอะมันไม่น่าจะไปเต็มที่กับสิ่งอื่นได้แล้วคือผมรู้สึกว่าเราใส่สุดเรา100%กับงานแล้วอะมันจะให้ไป100%กับเรื่องเรียนผมทำไม่ได้อะอะไรอย่างเงี้ยแต่กับคนอื่นอาจจะทำได้แต่คือผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ก็เลยเป็นปัญหาอยู่มา8ปีเหมือนกันก็เลย <laughs> ใช่ฮะ
พอเรียนจบแล้วคุณแม่มีรางวัลอะไรให้เราเป็นพิเศษไหมคะพี่อินดี้
มีรางวัลอะไรให้เป็นพิเศษไหมหรอ ไม่มีนะแต่คือเราไม่ได้ขอด้วยแหละคือเราไม่ได้ขอเพราะโอเคหนึ่งมันเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวไม่เรียนเดี๋ยวเรียนเดี๋ยวอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็น4ปีจบแบบตามมาตรฐานหลักสูตรของคนทั่วไปอะไรเงี้ยคือพอมันเป็น8ปีจบอย่างผมอะไรเงี้ยเราไม่ได้ขอเขาด้วยแหละเราไม่ได้เฮ้ยแม่แบบขออันนี้ได้ไหมขอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่เราไม่เคยไปขอ คือเราเห็นว่าเขา happy อะไรเงี้ยเราก็โอเคแล้วคือรางวัลของผมเองอาจจะเป็นเรื่องของการที่แม่โล่งใจโอเคอะไรอย่างเงี้ยเราเวลาเราเห็นเขาแบบเอาคิดมากเห็นเวลาเขามาแบบถามเราว่าเรียนเป็นไงบ้างจะจบยังอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอึดอัดเหมือนกันเราก็โดนกดดันมาอะไรอย่างเงี้ยพอเรายกเรื่องนี้ออกไปมันก็เลยแบบเหมือนโอเคเป็นรางวัลของเราด้วยที่โอเคเราจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้ว พอเรียนจบออกมา นอกจากว่าความภาคภูมิใจของคุณแม่และของเรามันภูมิใจด้วยไหมอ่ะ หรือมันแค่โล่งอกเฉย
เออมันแค่โล่งอกจริงๆนะคืออันนี้คือถ้าให้พูดตรงๆเลยนะฮะคือมันแค่โล่งอกเฉยๆมันเป็นการที่เหมือนเรายกภูเขาออกไปแล้วก็ถามว่าเราได้อะไรจากการเรียนไหมมันก็มีบ้างมันก็มีในส่วนที่เราจะเอานำไปประยุกต์ใช้ในงานที่เรามีแต่ถ้าให้พูดตรงๆมันก็มีที่ไม่ได้เลยก็เหมือนกันเราก็มานั่งตั้งคำถามว่าเฮ้ยเราเรียนไปทำไมอ่ะเราใช้จะใช้เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคมันก็เป็นหลักสูตรของเขามันก็เป็นสิ่งที่เขาจะต้องผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็โอเคฮะก็ถามว่าภูมิใจไหมก็ภูมิใจที่แม่ดีใจอ่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ๆ step ต่อไป step ต่อไปแผนของเราทีเนี้ยโลกหลังจากที่เรื่องงานเรารู้อยู่แล้วว่าทำงานประจำอยู่แล้วแต่ว่าเรียนเนี่ยมันไม่มีแล้วทีเนี้ย
อืม
part ต่อไปในชีวิตของเราแบบเราจะทำอะไรต่อ
จริงๆแม่ก็อยากจะให้เรียนโทต่อแต่ว่าเราไม่ไหวแล้วพี่คือส่วนหนึ่งตรียังยากเลยอะแต่มันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอโทปุ๊บเนี่ยมันจะต้องอาจจะต้อง drop งานเพื่อไปเรียนโท นึกออกไหมพี่ซึ่งเราก็บอกแม่ไปแล้วว่าโอเคนะตอนนี้มันมีหลายอย่างมันมีหลายขั้นตอนมันมีหลาย step ที่เราจะต้องแบบยังมีอยู่ยังต้องทำยังต้องแบบสานต่ออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าณตอนนี้เรายังสามารถที่จะกอบโกยได้เราสามารถที่จะ
ยังทำงานเออ
เรียกได้เราสามารถจะเต็มที่กับสิ่งที่เราทำอยู่ได้เราก็เลยแบบอยากจะเต็มที่ก่อนเราไม่อยากจะแบบเฮ้ยโอเคเรียนโทก็ได้มันแค่2ปีอะไรอย่างเงี้ย ตีผมยัง8ปีเลยอะเอาแค่เนี้ยเออจริงๆ
แล้วเหมือนเราก็ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องเรียนสักเท่าไหร่
ใช่คือจริงๆส่วนตัวผมไม่ค่อยโฟกัสเรื่องเรียนโอเคมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่แบบเด็กๆควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ตัวดี้เองดี้เป็นคนไม่ได้คือดี้เป็นสายกิจกรรมสายกีฬามาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะเราก็เตะบอลอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรับตรงๆคือเราก็ไม่เคารพธงชาติก็สายมาถึงก็ปุ๊บก็ไปซ้อมบอลเตะบอลค่อยเข้าเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น routine อยู่แล้วซึ่งมันอาจจะไม่ดีสำหรับอาการที่ผมบอกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วอะไรเงี้ยคือผมก็สายกิจกรรมสาย activity อยู่แล้วสายกีฬาอยู่แล้วตั้งแต่แรกมัน
แล้วมันก็ก็หมายถึงว่าเรามีโอกาสในการทำงานก่อนคนอื่นอยู่แล้ว
ใช่ คือมันเหมือนว่าเรามาเจอทางของตัวเอง คือแม่ก็เป็นห่วงเหมือนกันว่า เออถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้ตั้งใจเรียนแล้วงานเราจะตั้งใจไหม อันนี้คือสิ่งแรกที่เขาตั้งคำถามก่อนที่เราจะมาทำงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือณตอนนี้ณปัจจุบันผมก็รู้สึกผม happy นะ happy ที่แบบโอเคพอมันเป็นเรื่องงานปุ๊บเรากลับเต็มที่ ซึ่งเราก็มานั่งคิดกับตัวเองไว้ว่าเออทำไมบทเป็นหน้าหน้าเราจำได้ แต่หลักสูตรเวลาก่อนไปสอบเราจำไม่ได้ เฮ้ยเอออะไรวะก่อนหน้านี้มันต้องจำสูตรต้องจำ ประโยคต้องจำแบบ bio chem อะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่เอาเลยอ่ะแต่พอบทเป็นหน้าหน้าเรากลับจำได้เรากลับตั้งใจเรากลับเฮ้ยเออเฮ้ยเราต้องจริงจังเว้ยมันมีอีกหลายคนที่แบบ หวังพึ่งเราอยู่ร่วมฉากเราอยู่ ไม่ว่าจะแบบนักแสดงอาวุโสอะไรอย่างเงี้ยเราคำนึงเสมอว่าเราไม่อยากเป็นภาระของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นละครเรื่องเลือดกากีเนี่ยก็ต้องบอกว่าแบบทุกคนเนี่ยก็จะเป็นนักแสดงที่ผู้ใหญ่กว่าดี้เยอะ ก็จะมีน้องมีนาตาลีกับซาร่าที่เด็กกว่านอกนั้นก็ผู้ใหญ่หมดเลยซึ่งเราก็worry อยู่เหมือนกันว่าเออเราจะไปเป็นภาระให้เขาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมันก็เลยแบบต้องเต็มที่มากกว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเราเรียนจบแล้วตอนเนี้ย ลุยงานได้เต็มที่เลยใช่ไหมคะพี่อินดี้
ใช่ใช่คือก็ลุยงานได้เต็มที่ซึ่งเราก่อนหน้านี้ผมก็เต็มที่กับงานอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราก็ drop เรียนไปแต่พอเรากลับมาเรียนใหม่เนี่ยมันก็เหมือนเรายกภูเขาก้อนเดิมกลับมาซึ่งเราก็กลัวว่าตอนนั้นมันจะเป็นปัญหาแต่เราก็ลองกัดฟันดูอะไรอย่างเงี้ยคือผมความที่ผมไต่มา8ปีอ่ะพอมันเข้าปีที่6ปีที่7อ่ะเรามานั่งดูมันก็เหลือแค่2-3ตัวแล้วเราก็กัดฟันเรียนไปอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
คุณแม่ก็บอกว่าเขาตามใจเราทุกอย่างแล้วหลังจากนี้ต่อจากเนี้ยแต่ขอไว้เว้นไว้เรื่องหนึ่งคือเรื่องมีแฟนได้แต่ว่าถ้าเกิดอย่าเพิ่งแต่งงานในช่วงเวลาแบบนี้อะไรอย่างนี้
อันเนี้ยผมขอเถียงเลยนะอันเนี้ยผมขอเถียงใช่ผมขอเถียง คือดี้อ่ะเป็นดี้เป็นคนที่ ดี้อยากมีลูกนะอยากมีน้องอยากมีลูกใช่อยากมีลูกเพราะเราอย่างที่บอกผมบอกพี่ไปคือผม
เออ
activity อ่ะ
เออ
ผมชอบเตะบอลผมชอบต่อเลโก้อะไรอย่างเงี้ยผมซื้อเลโก้ทุกวันเนี้ยผมขนาดเนี้ยผมยังต่อเลโก้อยู่เลยนะ ผมซื้อเลโก้มาต่อซื้อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมาต่อซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราชอบเล่นเกมเอยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นวิธี relax ของผมเวลาเราทำงานมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยเราก็เลยอยากมีน้องอยากมีลูกคือผมก็บอกแม่นะว่าผมอยากมีลูกใช่แต่เรื่องการแต่งงานเรื่องมีคู่เรื่องมีแฟนเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตอยู่แล้ว
เออ
ใช่ซึ่งเราก็บอกแม่เสมอว่าจริงๆถ้ามันถึงเวลาที่จะมีจริงๆอ่ะเราก็อยากมีนะ
เออ
เราไม่อยากคิดแล้วเพราะอ่ะตอนนี้ดีก็เลข3แล้วพี่
เออ
ใช่คือหลายหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยผู้ชายมันยัง35ได้36ได้แต่เราอยากมีลูกตอนก่อนที่เราอายุ33มันจะทำให้เรารู้สึกว่าโอเคพอลูกรับปริญญาเราก็ยัง
แข็งแรง
60 50อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังอ่ะเฮ้ยพอที่จะเดินไปเจอเพื่อนลูกแล้วเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่เราคิดอยู่แล้วครับ
เคย topic นี้เคยคุยกับแม่ไหม
เคยผมบอกเขาประจำนะ
เออ
วันใดวันหนึ่งถ้าเรามีแฟนแล้วเกิดมีลูกขึ้นมาอันนี้คือสมมตินะฮะสมมติว่าเรามีลูกขึ้นมาเราก็ยอมรับนะ
เออ
ผมก็จะอย่างพี่มาถามเนี่ยผมก็บอกแล้วนี่ลูกผมเอง
เออ
เราไม่รู้เราจะปิดไปทำไมอะ อะไรอย่างเงี้ยอาจจะด้วยวัยของเราด้วยแหละโอเคมันสักวันหนึ่งเช่นแบบ30 34อย่างเงี้ยเกิดแบบเราเกิดแบบมีน้องมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเลยเราก็ไม่ได้มานั่งแอบเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวเราแล้วแหละแล้วคือผมก็พูดกับพี่หรือแบบสื่ออื่นๆเสมอว่าผมก็อยากมีน้องนะผมไม่
ซึ่งเราดู
เคยบอกไม่อยากมี
ซึ่งเราดูตัวเราแล้วว่าด้วยอายุด้วยหน้าที่การงานอาชีพที่เรามีอยู่ก็มันก็มั่นคงแล้วมันก็พร้อมแล้วด้วยแบบนั้น
ใช่เรามองไปถึงว่าน้องหรือว่า แฟนเนี่ยเป็นความ relax ของเราหลังจากที่เราทำงานคือนักแสดงหลายคนเรารู้อยู่แล้ว ว่าการเล่นละครเนี่ยมันเหนื่อยมาก
เออ
อย่างเช่นเรื่องนี้คือมันดราม่ามากมันใช้พลังเยอะมากมันใช้แบบจิตเยอะมากหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าถ้ามีน้องถ้ามีแฟนมีครอบครัวเนี่ยก็จะเป็นเหมือนพลังที่ฮีลเราเพื่อให้เราไปต่อในวันพรุ่งนี้ได้อันนี้ความคิดผมนะ
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเรารู้สึกว่าคือถ้ามีน้องมีอะไรมันจะชื่นใจมันจะอ้าวโอเคสบายใจกลับมาเจอลูกเล่นกับลูกอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้มันหายเหนื่อยแล้ว
แต่ปัจจุบันมีแฟนยัง
ปัจจุบันตอนนี้ไม่มีครับพี่ใช่ก็เนี่ยกำลังจะบอกเลยฮะว่าอย่าไปพูดถึงมีลูกเลยนะผม
เออ
ยังไม่มีก็ยังโสดอยู่ฮะใช่
เออ เราจะเริ่มเฟ้นเริ่มอะไรยังไงก่อนไหมตอนนี้
อะไรนะฮะ
เฟ้นหาค้นหา
ใช่คือพอเราอายุมากขึ้นพอเราโตขึ้นเราก็จะมี ความต้องการหรือว่าความสบายใจที่มันแตกต่างจากเดิมไป ซึ่งตรงเนี้ยเราก็บอกตรงๆได้เลยว่าคือเราก็ไม่ได้มีความคิดเหมือนเมื่อประมาณแบบ 5 ปีที่แล้ว 10 ปีที่แล้วแล้ว ด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่เราเจอในแต่ละวันเนี่ยมันทำให้เราเปลี่ยน มันทำให้เราโตขึ้น มันทำให้เราเจอในสิ่งที่โอเคเฮ้ยเมื่อก่อนทำไมเราชอบคนแบบนี้
อืม
แต่ทำไมณตอนเนี้ยเราชอบคนแบบนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็มานั่งคิดดูว่าอ๋อโอเค มันเป็นช่วงเวลา มันเป็นการเติบโต มันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เราเจอในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
มีคุณแม่เลือกมาให้แบบแนะนำบ้างไหมว่าคนนั้นน่ารักคนนี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยพี่ไม่มีเขาจะชมแต่คนที่เขาเล่นละครด้วยแต่เขาก็ไม่ได้เชิง
อ๋อ
present นะเขาไม่ได้บอกเฮ้ยน้องคนเนี้ยเนี่ยโสดนะ
เออเออ ไม่เคยแบบนั้น
เนี่ยไม่เขาจะบอกเออวันนี้แม่ไปเจอน้องคนนี้มาน่ารักดีเขาพูดแค่เนี้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้เชิงแบบเฮ้ยเนี่ยเออแม่ไปถามเขามานะเขาโสดนะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ขนาดนั้น
อ๋อ เป็นเออ
ซึ่งเขาก็เคารพเราว่าโอเค คือความสบายใจของเราเนี่ยมันก็คือตัวเราอยู่แล้วเขาคือแม่ไม่รู้เลยว่าเราชอบคนแบบไหน คนแบบไหนที่ทำให้เราสบายใจ คนแบบไหนที่ทำให้เรา happy หรือคนแบบไหนที่เราสามารถจะดูแลเขาได้ตัวแม่เองอ่ะก็เป็นห่วงฝั่งผู้หญิงมากกว่าผมด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเราจะดูแลเขาได้ไหมเราจะรับผิดชอบชีวิตเขาได้ไหมเราจะสามารถจะเป็นหัวหน้าครอบครัวให้เขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแม่ไม่ได้ห่วงผมเลยนะอันนี้ผมพูดจริงๆคือเราเขาไม่ได้มานั่งแบบเฮ้ยเราจะโดนผู้หญิงหลอกไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยพี่คือเขาจะเป็นห่วงฝั่งหนึ่งมากกว่าใช่ใช่
ของผู้หญิงว่าถ้าเกิดเราถ้าเกิดเป็นคู่เราแล้วเราจะดูแลเขาได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
แล้วเรามีสเปคในตายตัวไหมว่าอยากได้ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ณตอนนี้แบบเออ
คือสเปคผมตั้งแต่แรกเลยคือสเปคผมตั้งแต่แรกอะผมไม่ได้มีสเปคที่หน้าตา
คนที่ต้องสร้างครอบครัวด้วยอะไรอย่างนี้
แต่มีสเปคที่นิสัย คือผมชอบผู้หญิงเก่งใช่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมชอบผู้หญิงทำงานผู้หญิงเก่ง แล้วก็เป็นคนอ่อนหวานใจเย็น อันนี้คือผมต้องค่อนข้างจะซีเรียสในเรื่องการอ่อนหวานใจเย็น แล้วก็ชอบผู้หญิงที่ดูแลเอาใจใส่ในเรื่องความรู้สึก คือผมเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการให้ใครมาซื้อของให้เลยนะเฮ้ยอยากได้เสื้อจังอยากได้กางเกงจังอยากได้เกมจังอยากได้เลโก้จังเราไม่ต้องการเลย แต่เราต้องการเปย์ด้วยความรู้สึกเปย์ด้วยความรู้สึกนั้นหมายความว่าแบบโอเคเฮ้ย กลับมาบ้านเหนื่อยจังเลยนวดหัวให้หน่อยสินวดมือให้หน่อยสิอะไรเงี้ยคือผมเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยพี่ คือความรู้สึกสำคัญในเรื่องการดูแลเอาใจใส่สำคัญ คือผมไม่เอาเลยจะมาซื้อของอะไรให้ผมผมไม่เอาเลยพี่ คือผมต้องการแค่เนี้ยไปเรื่องความรู้สึก take care กันคือค่อนข้างจะซีเรียสเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
เทคแคร์กัน ความรู้สึก
แล้วตอน
เรารู้สึกว่ามันเป็น safe zone ที่เรารู้สึกว่าโอเคกลับบ้านมาเหนื่อยจังนวดหัวให้หน่อยสินอนตักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
แล้วตอนนี้มีเข้ามาบ้างไหมคะพี่
ถามว่ามีเข้ามาบ้างไหมก็มีบ้าง แต่ส่วนหนึ่งด้วยความที่เราอยู่ตรงเนี้ยเขาคนก็จะถ้าให้พูดตรงๆคนก็กลัวเราแหละ คนก็กลัวเราว่าเออเราจะแบบเจ้าชู้ไหมเราจะไปหลอกเขาไหมหรือว่าจะไปแบบไม่ได้จริงจังกับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือจริง
เออ เออเออเออ เออ
ๆ ใช่ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้ฮะ
เรียกว่าตอนนี้ก็โสดเนาะ
ใช่โสดฮะ
โอเค